ในงาน Fast Auto Show นะครับ รถรุ่นใหม่ น่าจะเป็นใหม่ที่สุดในงานครั้งนี้ด้วยก็คือ Volvo EX30 Cross Country ครับ อันเนี้ยผมเพิ่งจะทำข่าวที่เขาเปิดตัวที่สวีเดนไม่นานนะครับ ตอนนี้ Volvo ประเทศไทยเนี่ยก็เอารถเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยนะครับ ราคา 1,890,000 บาทนะครับ หลักง่ายๆครับ EX30 อันนี้คือตัวที่ขายอยู่แล้วนะครับ 1,590,000 บาท ขยับขึ้นมาถ้าต้องการสไตล์แบบ Cross Country ก็ตัวนี้ต่างกันอย่างไรอ่ะนอกเหนือจากตัวนี้จะเป็น twin motor แล้วนะครับพละกำลังมากขึ้นแล้ว ก็เรื่องของนี่ฮะการตกแต่งด้านหน้า นี่ฮะจะเป็นลายกราฟิกก็คือมันจะเป็นเหมือนพื้นที่เคปเนอร์ไซทางตอนเหนือของสวีเดนนะครับแล้วก็จะมีตัวลองติจูดละติจูดนะครับเป็นตัวเลขบอกเห็นไหมนี่แล้วก็ทำมาเนี่ยเป็นสี ดำนะครับอันนี้ดูสปอร์ตดุขึ้นนะแล้วก็ตัวรถนะครับก็จะตัดกับงานเห็นไหมเนี่ยเส้นสายเดิมๆของตัวรถเนี่ยมันจะเหมือนกันอยู่นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยจะต่างนะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมนะครับในเรื่องของล้อแม็กครับสีเห็นไหมจะต่างกัน แล้วก็เป็นขอบขนาด 19 นิ้วนะครับตัวรถมีการปรับเรื่องของความสูงตัวรถเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก 19 มิลลิเมตรโดยประมาณนะฮะก็จะได้ความแบบลุยได้หน่อยหนึ่งเมื่อเทียบกับตัว standard เพียงแต่ว่าล้อเนี่ยตอนนี้เขาให้มาเป็น 235 50 R19 ซึ่งล้ออาจจะดูเรียบไปหน่อยเนาะตัวยางนะครับล้อไม่เรียบแต่ว่าตัวยางดูเรียบไปหน่อย ถ้าหากว่าเป็นยางแบบ all terrain หน่อยนะครับมันก็น่าจะดู ดุดันขึ้นนะครับนี่ คิ้วซุ้มล้อต่างๆเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับเห็นไหมเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็มีการตกแต่งมี rack หลังคาติดตั้งมาให้ดูนะครับภายในครับก็จะมีตัวเบาะที่แตกต่างจากรุ่นปกตินะครับเป็นเบาะหนังแล้วก็ตัดนะครับตรงกลางนะครับเป็นผ้าเหมือนผ้ายีนโทนการตกแต่งก็จะต่างจากรุ่น EX30 รุ่นปกตินะครับพวกระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะครับระบบป้องกันการล็อกล้อนะครับ ABS EBD ควบคุมการกระจายแรงเบรกนะครับช่วยขึ้นในทางลาดชันหรือว่า Hill Descent Control นะครับ LKA นะครับรักษาช่องการเดินรถนะครับ Blind Spot นะฮะ หรือแม้แต่แจ้งเตือนนะครับเมื่อมีรถเนี่ยวิ่งผ่านเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าครบนะครับเรื่องของ Pilot Assist ต่างๆนะครับ นี่ แล้วก็ยังได้นะครับเครื่องเสียง Harman Kardon นะฮะ ก็เป็นรถที่แบบไซส์กระทัดรัดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในหน่อยนะครับนี่ อักษรบอกชื่อรุ่นนะครับ Cross Country นะครับไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับรถเนี่ยเน้นใช้งานในเมืองแต่ว่าตัวนี้ลุยได้หน่อยพลังของ twin motor เนี่ยมันมากกว่ารุ่นปกตินะครับนี่ฮะมีแถบด้านหลังเห็นไหมให้เข้าชุดกับทางด้านหน้านะครับเป็นสีดำด้านดูดีมีมิติแล้วก็ลวดลายครับถ้าเรามาดูรายละเอียดเทียบกันเลยเนี่ยรถมันจอดเทียบกันนะครับก็จะเห็นว่า เนี่ยเขาจะมีเนี่ยความแตกต่างเห็นไหมฮะปั๊มชิ้นงานนะครับ Cross Country นะครับชื่อรุ่นเนาะผมเปิดพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับเป็นไฟฟ้าเปิดจากหน้าจอที่จอก็ได้นะครับ ก็จะมีพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ อย่างเช่นนี่ฮะ ตอนแรกเปิดมาเนี่ยเหมือนพื้นที่ไม่เยอะนะครับ แต่ว่า พอเราดึงตัวนี้ตัวกั้น partition ขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้ด้านล่างลึกลงไปนะครับ นี่ นะฮะ แล้วก็ ถ้าตรงนี้มันก็จะตื้นขึ้นมาหน่อย นะครับ แต่ว่าพื้นที่เนี่ยความกว้างจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะบอกครับว่าตัวรถเนี่ยสามารถใส่อะไรได้บ้างนะครับ ขนาดประมาณเท่าไหร่พื้นที่ที่คุณสามารถปรับตัวเบาะให้เหมาะสมกับความยาวหรือว่าความกว้างของอุปกรณ์ที่คุณจะใส่เข้าไปเห็นไหม คือรถ Volvo เนี่ยเขาจะสไตล์เนี้ยนะครับ คิดนะครับบอกนะว่าใช้งานอย่างไรนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สวิตช์ไฟฟ้านะครับ และที่อยากให้ดูอีกเรื่องหนึ่งคือหน้าจอด้านในนี่ครับ ดูแล้ว clean ใช่ไหมไม่มีกล่องใช่ไหมจริงๆไม่ใช่ไม่มีครับ นี่ มีกล่องตรงกลางนี่นะครับ ต้องกดจากหน้าจอ เพราะว่ามันสั่งการได้หมดเลยครับ อยู่จากหน้าจอหมดเลยนะครับ อย่างเช่นอ่ะเป็นข้อมูลตัวรถนะครับ การเดินทาง Car Status นะครับ หรือแม้แต่การ setting ต่างๆนะครับQuick Control เนี่ยคือว่าอยาก กดหรือว่าอยากปรับอะไรเร็วๆเนี่ย กดจากหน้าจอตรงนี้นะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นการเปิด นะครับ ฝาปิดท้ายนะครับ กดค้างเอาไว้ นะครับ ถ้ากดเฉยๆเนี่ย เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรากดค้าง เห็นไหมครับ ปรับในเรื่องของ ความ sensitive นะครับของตัวที่ปัดน้ำฝนนะกดตรงนี้นะครับ กดปิดนะครับ แล้วก็อย่างนี้คือ one pedal นะครับ ก็คือคันเร่งอัจฉริยะนะครับ ถอนคันเร่งมันจะเบรกชะลอความเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของไฟนะครับ เนี่ยอันนี้คือ ง่ายๆนะครับ ที่เราจะแบบบอกกันไว้ว่า อะไรที่เราจะมีโอกาสได้ใช้งานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอก ปริมาณของตัวรถนะครับที่แบตเตอรี่นั้นมีนะครับว่าตอนนี้ 93% นะครับสามารถวิ่งได้ 491 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของ การเดินหน้าถอยหลังหรือว่าตำแหน่ง parking นะครับนี่ฮะ เห็นไหม โปรไฟล์นะครับก็คือเป็นเรื่องของการใช้งานนะครับ สามารถ ที่จะเมมผู้ใช้งานได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อยากปรับเบาะเขาจะมีคีย์ลัดข้างล่างนะครับ เครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ volume ต่างๆเนี่ยครับแอปพลิเคชันเนาะ แล้วก็ตัวรถนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นหน้า home ภายใน ผมว่า Volvo เนี่ยก็จะมีความ modern นะครับ หน้าจอตัวนี้ประมาณสัก 12 นิ้ว 12.3 นิ้วโดยประมาณนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคือไม่เล็กแน่นอน แต่ว่าดูแบบไม่เทอะทะบังสายตาเนาะนะครับ แล้วก็เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ เห็นไหมปุ่มมันจะไม่มีละ มันจะอยู่ที่จอ เปิดไฟหน้าไล่ฝ้านะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ เห็นไหม เนี่ยก็คืออยู่ที่หน้าจอ นะครับตัวรถก็จะมาพร้อมกับ Google Assistant นะครับเรื่องของแผนที่ Google Map หรือแม้แต่ YouTube การสั่งงานด้วยเสียงนะครับเนี่ยการปรับเรื่องของ อุณหภูมิของตัวเบาะนะครับหรือแม้แต่ Heat Grip มีให้นะครับเพราะว่า Volvo เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถเมืองหนาวเนาะแหล่งกำเนิดของเขาก็สวีเดนนะครับนี่ฮะ นี่เหมือนเป็น soundbar เลยนะ Harman Kardon นะครับ แล้วก็ชิ้นงานตรงนี้ก็เนี่ยออกมาแบบนี้ก็จะเช็ดล้างทำความสะอาดง่ายนะครับนี่มันดูแบบใช้ได้นะจะเห็นว่า ปุ่มเนี่ยสวิตช์ต่างๆค่อนข้าง clean ดูครับ ปุ่มล็อกรถนะครับหรือว่าล็อกนะอยู่นี่ แล้วก็ตัวนี้ครับสไลด์มานะครับเป็นที่วางแก้ว2ตำแหน่งนี่ เห็นไหม นี่ เห็นไหมครับการออกแบบเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานวางของมี USB Type C ให้2ตำแหน่งทางด้านหน้านะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะ วางเรื่องของ มือถือได้นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นยางตรงนี้เป็นยางนะครับ เห็นไหม นี่กั้นได้นะครับแล้วก็ด้านในยังสามารถที่จะวางของเข้าไปได้อีกนะครับ เห็นรถเล็กๆแบบนี้แต่ถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบตัวเราไม่ได้ใหญ่มากมายนักหรือแม้แต่ตัวใหญ่เนาะ จะเห็นว่า คอนโซลกลางเนี่ยมันเลื่อนได้แล้วมันก็ไม่ได้แบบ ดูครับ ไม่ติดเข่าครับ เห็นไหม ฉะนั้น มันจะแตะแค่ตรงนี้ครับก็คือเขาก็คิดมาแล้วว่ารถเนี่ยมันคันไม่ใหญ่ฉะนั้นถ้าหากว่าอะไรที่มันจะทำให้อึดอัดเนี่ยเขาก็แก้ด้วยดีไซน์ นะครับหลังคาครับเป็นหลังคากระจกนะฮะมีม่านติดมาให้นี่ และก็ที่บังแดดนะครับมาพร้อมกับกระจกนะไม่มีไฟนะ แล้วก็กระจกมองหลังแบบตัดแสงออโต้นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน การเปลี่ยนเกียร์อยู่นี่นะครับระบบไฟที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันต่างๆนะครับหรือแม้แต่ การ ดูข้อมูลนะฮะที่หน้าจอเนี่ยครับ ตำแหน่งเกียร์นะครับเพราะว่าอะไรเพราะตัวรถจะไม่มีหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่หลังพวงมาลัย จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับเนี่ยเราก็ดูเอา เห็นไหม อยู่นี่หมดเลยนะครับฟังก์ชันทั้งหมดเนี่ยอยู่ในจอแนวตั้งตรงนี้นะครับอันนี้เป็นช่องแอร์ นะครับแล้วก็มี ambient light นะ อันนี้ไม่มีหรอ ก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกแบบวัสดุรักโลกนะครับว่ากันไปนะครับแล้วก็นี่ฮะมือเปิดอยู่นี่ เห็นแบบนี้ แข็งแรงนะครับเนี่ยลองจับดูแข็งแรงเลย แล้วก็มีที่วางของนะครับการตกแต่งสีสันใช้ได้นะครับดูโดดเด่นเป็นรถที่แบบ ผู้หญิงก็น่าจะชอบนะครับพื้นที่นั่งตอนหลังเนี่ยนะครับก็จะ จำกัดนะครับ คนตัวอย่างผมพอได้ แต่ก็ยังรู้สึกอึดอัดนะครับ ด้วยโทนสีของห้องโดยสารเนาะ ฉะนั้น โอเคเด็กๆนั่งได้นะครับแต่ว่าคนโตเนี่ยก็จะอึดอัดแน่นอน เป็นรถแบบรถยนต์ส่วนตัวจริงๆนะครับ ส่วนตัว นะฮะ ก็จะมี USB มาให้นะครับ2ตำแหน่ง นะ ถือว่าให้มาโอเคนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ในการที่จะ เปิดกระจก นี่ อยู่นี่ ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีช่องไว้สำหรับวางมือถือได้เผื่อเสียบชาร์จนะครับ ตรงนี้ครับ จะเห็นว่า ทะลุถึงกันเลยสำหรับ ที่ใส่ของและ ดึงออกมาได้นะครับ เราจะได้เห็นลวดลายครับ นี่ ลวดลายนะครับ ลายเป็นกวางนะครับ เป็นต้นไม้เป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นเหมือนสภาวะแวดล้อมนะครับ ในสวีเดนนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นถาดถอดออกมาได้เนาะ ฉะนั้นพื้นที่ ด้านหลังเนี่ยแน่นอนว่าคนอาจจะบ่นว่าอึดอัดแน่นอนนะครับ และก็ หมอนรองศีรษะมีให้ 3 ตำแหน่ง แล้วก็ตัวเบาะสามารถพับแยกได้ 40 60 นะครับ แต่ว่าไม่มีที่เท้าแขนเนาะ นี่ครับ วางของเก็บของได้ครับตรงนี้ headroom 2 ฝ่ามือเนาะแล้วก็ถ้าหากว่าเราเอาม่านออกเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ไฟ ต้องกดนะครับ นี่ส่องสว่างลงมานี่ มันก็จะดันหลังหน่อยเนาะ นะครับสำหรับพนักพิงเนาะ โอเคไหม ก็ ดีไซน์มันดีอะนะครับแต่ว่าพื้นที่มันจำกัดเปิดฝากระโปรงมานะครับก็จะมีโช้คค้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็น ช่องเก็บของนะครับพอได้นะครับพอแบบใส่ของได้นิดหน่อยนะฮะ นี่อ่ะนี่ฮะไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ นี่ เป็นรูปค้อนนะ ไงชัดไหมสว่างไหมสว่างวาบเลยนะ ไฟเลี้ยวไม่เล็กนะ ข้างหน้าเนี่ยอันบึ้มเลยสว่างเลยนะครับ แล้วก็นี่ฮะเดินสายฉีด กระจกนะครับนี่น้ำฉีดกระจกอยู่นี่ เขาไม่มีแผ่นปิดเหรอวะ หรือว่าตอนขายจะมีอันนี้ไม่แน่ใจ นะ